สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูลูกชิ้นปลาเส้นสูตรโฮมเมดครับสูตรนี้ลูกชิ้นปลาเนื้อนุ่มเด้งดึงอร่อยมากๆเลยครับยิ่งเรานำไปทอดเนื้อด้านนอกก็ยิ่งหอมอร่อยเพิ่มมากขึ้นด้วยครับนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มลูกชิ้นหรือน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือจะทำเป็นเมนูกับข้าวอื่นๆก็ได้ครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อปลาบดหนึ่งกิโลกรัมอันนี้ Daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับเราใช้เป็นเนื้อปลากรายครับ ต่อไปเป็นแป้งมันห้าช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะน้ำแข็งหนึ่งถ้วยน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชาครับสุดท้ายเป็นต้นหอมซอยเพิ่มความหอมอีกประมาณสามช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำเนื้อปลากรายใส่ในเครื่องบดอาหารนะครับจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสพริกไทยป่นเกลือผงฟูน้ำมันพืชแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นเราก็บดส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เติมแป้งมันลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งครับตัวน้ำแข็งเนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนที่เกิดจากการบดนะครับแล้วก็จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยเย็นตลอดเวลาทำให้เนื้อปลาของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็เด้งดึงขึ้นด้วยครับ จากนั้นเราก็บดต่อไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างละเอียดเลยครับ ระหว่างที่บดเราก็หยุดคนเป็นระยะนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ พอเราบดจนทุกอย่างละเอียดเข้ากันแล้วก็เนื้อปลาเด้งดึงแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปครับเสร็จแล้วเราใช้ความเร็วต่ำสุดเลยนะครับเพื่อคนให้ต้นหอมเนี่ยมันเข้ากันครับ เราไม่ต้องบดให้ต้นหอมถึงกับละเอียดนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเนื้อปลาเด้งดึงแล้วนะครับจากนั้นเราก็นำออกมาใส่ภาชนะแล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีครับ พอเราแช่ช่องฟรีซครบ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาห่อเป็นแท่งครับถ้าใครจะทำเป็นลูกชิ้นปลาเพื่อนๆสามารถปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่หม้อต้มได้เลยนะครับเราก็จะได้ลูกชิ้นปลากรายเนื้อเด้งดึงแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะทำเป็นปลาเส้นนะครับเราก็เลยจะนำมาห่อกับกระดาษฟอยล์ครับ แต่นี่จะนำช้อนที่ตักเนื้อปลาเนี่ยมาจุ่มกับน้ำเปล่าก่อนนะครับเวลาเราตักเนื้อปลาเนี่ยเนื้อปลาจะได้ไม่ติดกับช้อนครับจากนั้นเราก็ตักเนื้อปลามาใส่บนกระดาษฟอยล์ประมาณสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดที่เพื่อนๆต้องการด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ม้วนกระดาษฟอยล์ให้แน่นนะครับจนสุดเลยครับเวลาเราม้วนเราก็พยายามบีบเนื้อปลาไปด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันมีฟองอากาศเวลาเรานึ่งออกมาแล้วเนื้อปลาจะได้แน่นครับเสร็จแล้วเราก็บีบหัวบีบท้ายล็อกให้แน่นนะครับเวลาเราไปนึ่งเนี่ยเนื้อปลาจะได้ไม่ปลิ้นออกมาครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราตักเนื้อปลาใส่บนกระดาษฟอยล์ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ม้วนกระดาษฟอยล์ขึ้นไป แล้วก็กดเนื้อปลาให้แน่นจะได้ไม่มีฟองอากาศนะครับ เวลานึ่งออกมาแล้วเนื้อก็จะแน่นสวยครับ เราม้วนต่อไปจนสุดเลยนะครับ จากนั้นเราก็บีบหัวบีบท้ายดันเนื้อปลาให้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ม้วนกระดาษฟอยล์ล็อกหัวล็อกท้ายให้แน่นเลยนะครับ จะได้ไม่ปริ้นออกมาเวลาที่เราไปนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปนึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ พอเรานึ่งครบ ยี่สิบ นาทีลูกชิ้นปลาของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็พักให้คลายความร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็นำมาแกะออกจากฟอยล์ได้เลยครับ เราก็จะได้เนื้อลูกชิ้นปลาเด้งดึงแบบนี้เลยครับ ถ้าขั้นตอนที่เราม้วนเพื่อนๆม้วนแน่น เราก็จะได้ลูกชิ้นปลาที่ไม่มีฟองอากาศแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้เราก็สามารถนำไปทานได้เลยนะครับ ใครจะนำไปใส่ในก๋วยเตี๋ยว หรือว่าจะนำไปปรุงอาหารอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่วันนี้เราจะนำไปทอดเพื่อให้มันหอมอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็ใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปทอดได้เลยครับ จากนั้นเราปล่อยให้เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านได้เลยครับ พอเราทอดไปสักพักหนึ่งลูกชิ้นปลาก็จะพองตัวแล้วก็ขยายตัวขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เราก็ทอดกลับไปกลับมาเรื่อยๆจนลูกชิ้นเนี่ยเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยครับ Daddy จะชอบทอดให้เป็นสีเข้มๆนะครับ ตัวลูกชิ้นเนี่ยมันจะมีความหอมครับ พอได้สีที่สวยงามแล้วนะครับ เราก็ตักออกมาสะเด็ดน้ำมันครับ จากนั้นเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นทานได้เลยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เนื้อปลาหอมๆเด้งดึงแบบนี้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูปลาเส้นโฮมเมดครับ สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วเนื้อปลาที่ได้ออกมาก็นุ่มเด้งดึงสะใจเลยครับ ได้ความหอมจากเนื้อปลากราย แล้วก็ได้ความหอมจากต้นหอมที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ รสชาติเหมือนลูกชิ้นปลาที่เขาขายกันแพงๆเลยนะครับ แล้วทำครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันด้วยนะครับ เวลาเราจะทานเราแค่นำมาอุ่นในไมโครเวฟเนื้อปลาก็นุ่มเด้งดึงเหมือนเราทำใหม่ๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ